สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับช่องสาวยู้ บ้านนา channel คือเก่า มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งการตำข้าว ตำข้าวก่ำแต่ดั้งเดิม ครกมือ
โตทำที่เลย
ทำที่ฮะนะมันหู้นะ
เอาไปตะเข้าเหียไหน
เออหูเจียเลย มาเลยก็นึ่งขุนข้าวใส่น้ำตาลใส่
นี่ก็บืนที่เนาะไปน้ำบืนที่ไหนคึกคักคัก
ตอนแรก ตอนแรกจากเมื่อเลยสำนางกันดิ เมื่อนี่มา
ตอนแรกเบิ่งจังออกมือ
ดอกเลยโอ้ย
โอ้ยนั่นแหละ ไปถึงบุญอีกทีนึง
ข้าวก่ำ เบิ่งข้าวก่ำ เบิ่งจะคือเม็ดลีบเนาะออกตรงเนาะ
คักอยู่ได้ อะไรบัดเพลงเนาะเนิมกะ
แล้วเราบ่เจ้าให้ได้สุดยาย
ได้เป็ดเป่า
ป้า แต่ละปีก็ได้เท่านั้นบ่
เออมันก็หลายเลย
ปีนี้ละได้น้อยเนาะ ยากเลย
พัดเข้าก็ยังบ่เป็น ตำประจำภูมิเด็ดนี่เนาะขอกิน
กินนี่ก็ ยังลิ้น
เช้าใครนี้
ได้แล้วจำนี้ก็ดี
ก็ยา
เม็ดมันก็สีกำๆแล้วเนาะ
เขาก
มันบ่ขาวก็จั่วคือข้าวอัน ขาวเฮาเลย
ค่อยกันตำได้กินข้าว
นี่แหละ
แบะเฮงชูมแบะเฮงชัว
ตามอีก
ส่งไอ้น้องเขาได้นี่วันเลย ลงบอกเขาเขียนบอกเขา
เอ้ย
จองเอ้ยน้องจองเอ้ยตาจะตามข้าว
ตัวผู้ตำเนี่ยเลยเอ้ยตัวผู้พัดเลยน้อง
คาชิไรฉะนั้น ที่แตกมีสำเขา
มีแต่ตามมือแล้วเนาะ
ตอนนี้ท่านแรกตะกี้ค่ะยากลูก ตอนนี้
ได้จำดุยแล้วก็จะเศร้าก่อน
เป็นบุ้งเลย เต็มบุ้งเลยเศร้าบุ้งแรงบุ้งเลยตอนแรงตำอีก
โทษอยากอันนั้นเต็กเนาะ
ลงนาลงยาง งานดองงานทางนี้ก็ตำจน คู่มือคู่มือเลย มือละห้า
ก็ เบะปันตาดีตาอันยาโล
อ๋อเป็น
เออไอ้โกล เรียกไว้ได้หนูอย่าลุย
มันห้าว
ขอบกับบางเนี่ย
ไปอีจ่าทอตะลิงกิกนะ
นี่สิ ไปกระติกน้ำดื่มตัวอันนะฮะเมียนเจนะฮะแหละเจตู้เย็นหั่น
เอากระชามบ่เอายังไม่ใช่นี่
บ่เอานี่เลยแหละเอากูซ่ามาเลยได้ซันเดอร์
ปบปะละเมื่อย <laughs> นี่เนาะ ฮะบัดนี้ก็ช่วยอยู่บัดนี้ จังแม่นว่ากำคัก มาละ แล้ว เอาจอกมาในเบ้
ยกเลยนะ
ยันว่าเจ้าวันนั้นเฮายกแล้วเจ้าบ่อยาก
ยกแล้วนะโอ๊ย กันบ่ได้มัดเรียบปานใดได้กันนะ
<laughs> ไอ้ยันว่าเว้ย งามสวยๆอยู่บัดนี้เออทางนั้นก็ตามไม้ทางนั้น
ทำไม
เอาใส่เสื้อตัวนี้บัด
วอนซ้ำที่ตัวมีบ่วอน
เอาชามลงมาในวอน พวกมันงามคักพวก เข้ากำเข้ากำ กินไปนี่ละหอมวิตามิน คำเฮาตำเองกับมือ
เซฟได้
บ่ได้ผ่านนุ่งสี
เข้าของชีบ่แม่นว่าวดอกสมัยมันเลยแหละ <coughs> ไปกินข้าวกับกินข้าวตำกับอันนั้นตัวนี้ได้ เซฟได้
แซ่บเลยมีแต่วิตามินอีก
วอนมีบ่ซ้ำที่โตนะ
สาม
มีบ่ซ้ำ
เอามาใส่ข้าวก่อนนี่ แม่น่ะยืนให้มดแดงกัดอยู่ได้
อันนี้ก็นั่นนะเจ๊งเลยทางนี้ เขาว่าชาวนาก็ปิดตับเข้าแล้วเขาเห็น
นี่สาวยูก็เป็นตำข้าวแล้วว่ะ
เห็นแล้ว
โทรศัพท์เราตายแล้วเราก็ติดตามนะ
เราเฮียนเขา อย่าว่าเขาสิบเขาอันนี้สาว ยูก็เป็นเลยเด้หัน
ใช้ระเบิด
กันตันนี่กิน บักขยุบักขยะนี่ เขาปุ้งวะ อุ้ยลิมาบักเตี้ยพาจ่อยในนาง
โอ้ท้องสิ
ตัวนี้ก็ยังละได้เนาะ
ได้แล้ว
ท้องมาเพื่อคุยกัน
เตี้ยมันเมื่อเฮือนแล้วนี่ชื่อ กลางคืนมันไปนอนอยู่พุ่นเลยนี่เลยมันนอนอยู่บ้านคนไหนกันไปเอิ้นเอา
ตัวนี้ได้ตัวนี้
บ่เห็นกลางคืนตอนเช้าไปเอิ้นรถเฮือนเขาจะ
โถซ้ำ
เพิ่น มานอนพุ่นเลย
โถซ้ำรวมเดียวก็ได้ได้แล้ว
มานอนพุ่นเหรอ
ได้แล้วเนาะ ตัวเมื่อกี้นี่เด้ตัวปลายมันน่ะเด้
ปลายมันก็ได้นั่นแหละรวมโฮมทีเดียวนั่นแหละ ได้แล้ว
กล้วยช่วย
เจ้าเว้เนาะไปจะกินข้าวอันนั้นข้าวกั้ม เอาแล้วอ่ะมื้อหันนะ
กินเลย ยังเลยอยากตำเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ตัวได้ไปชวนอะไรบักอามอน
โอ้ไป
โอ้ตัวไป มันสิตัวบ่ตายอ่ะ มันกันกับตาย
จักเฮาบ่ไปไกลเลย
ไม่ให้ชวนที่โต
หน้าเฮาแหละหน้าเฒ่าเฮาแหละ
มันหน้าเข้าตัวเนาะอยู่ดงแล้วเนาะ
บ่ได้ดงมันเป็น
มันเนาะเอายึดเนาะเฮ็ดสวนมัน
เขาเฮ็ดชวนมันกันทุกคน
มันนะ แล้วจะฮอดเฮือนเขามีปลาไปเลยเนาะ
เป็นช่างเฮือนนี่ลาหน้าผู้เฒ่าผู้เขาเป็นบ้าบ่ เป็นในด้วยเฮาเฮ็ดอยู่หน้า
หน้าเออหน้าผู้เฒ่าตัวคุณบ่
เออบ่แม่นได้อยู่หั่นไหน
เออกันคือเดียวกันหน้า
โตกูมีมารยาทเว้านำผู้เฒ่าก็ดีเนาะนักเรียนเนาะคือโตนี่พ่อให้เรียนอยู่คือโตเนาะ เว้าผู้เฒ่าก็เป็นบ้าบ่ มีความรู้อยู่โตเนาะ เออนั่นล่ะบ่มีความรู้อยู่โต
หน้าผู้เฒ่าบุญมาตัวพุ่นเนาะกันคือเดียวกันหน้าไอ้ตาคำโชดกับไอ้นายจาน
คือโตนี่พ่อเฮียนอยู่ลานเลยเว้าให้ผู้เฒ่าเป็นบ้าบ่
เอาเนาะ
พ่อเฮียนอยู่เฮียนคือโตนี่
เฮียนตายเนาะ
เออ
ได้
ก็เดี๋ยวเว้านำผู้ใหญ่กันนี่ เป็นนักเรียนแนวนั้นแหละเว้า หมู่บ่ฮู้ก็หมู่ถามแหละ โตบ่ฮู้ก็ยังถามหมู่ นั่นล่ะเพิ่นเว้า
ซ้ำเดียวกับอัน
เออล่ะ
ใช่เดียวกับอีซี
นักเรียนบ่มีมารยาทอันนี้แหละนักเรียนบ่มีมารยาท
อีซีสอนนั่นอี
เรียนไปละละเรียนบ่ฮู้
เพิ่นผู้ซีผู้สอนนั่นก็เว้าบ่ได้ม่วนเด้เว้ากระจกกระจกเด้
เรียนบ่มีมารยาทแล้วบ่นี่
เว้าใส่เขา
เอ้า นี่แหละเป็นนักเรียนบ่มีมารยาทเรียนเฮ็ดเพียงหมู่ผู้ชนกินเดียวชนทุกจริง เว้านำผู้ใหญ่แนวใด
เฮียนแล้วเนาะ
เว้านำผู้ที่น้อยแนวใด
ยาแล้วเนาะ
น้อยในเมืองเขาบ่ได้แนวนี้ได้
เขาก็มานอบน้อม
เขานอบน้อม
งัวเข้าสวน
เฒ่าแก่ได้
คุณดงบ่ ว่าแล้วง่วง
มีแต่โดยมีแต่เจ้าเขา
มันกินแล้วมันแก่เฮ็ดให้มันกินแค่กัน
ชีงานนั้นนะ
ฮะวันท่าแล้วแม่นี่ได้ชวนเขามีนี่
เว้าบ่ได้นั่น
เดี๋ยวนี้ยังตึ
คำว่ามีนี่มันก็
อือ
ไปเพชรนะบอกว่า ตัวก็บอกมันดีกว่านางว่ะ บอกมันแน่ว่ะโอ้บอกน่ะเลยเฮาปานที่บอกได้
เนาะ แม่นแหละ
ขนาดนั้น ช่วงยามฝนน่ะเด้ ฟ้ามันบอกฟ้ามันลม
อืม
เฮาก็อยู่หันช่วงเฮามาเก็บข้าวอัน
อืม
มันก็ยังรับตาสร้างใส่ปึ้งๆมันบ่ได้บอกมันบ่ได้ให้ไม้หายมันได้
อืม แม่นแหละ อืม
ก็สิไปบอกเขาได้
กันก็บ่ได้ไปลายมือเลยนะ
ไปเฉย
ไปชวนนั่นแหละจักงัวเข้าลงจัก เออหนึ่งเนี่ยจะทีเนาะ เออ ยามหุ่งว่ากันเด้อ
โทมาดูเฮ็ดดอก กินี่แหละเลือดมันน้อยๆเนาะ กินี่เลือดมันลายเต็ม
ตามไปอันเออลุงจะไหนไอ้ทีอันเออลุงจะไหนเลย นี่นะไปแล้วเออโอ้อันมึกเออ
ออกบ่นอนหมดหัวกัน
อืม เย็นคัก
อืม
มันโหม เข้ามานี่เราเย็นคัก
อืม
เห็นคักอยู่บนห้อง
ยามฝนแล้วน้ำลวดเมื่อไหร่นั่นนี่
แม่น อือ
ปีนี้ก็ไม่ฮอดเลย
อืม กินเฮ็ดนาใส่ก็ได้บ่
ได้ไหมเอาเฮ็ดแล้วบ่ยามแซงจังน่ะเขาเฮ็ด
บ่น่านาปี
ได้นะ ปีนี้น้ำบ่ได้เฮ็ดเขา
นั่นละตอนน้ำแห้งอะไรมันฮอดที่แหละน้ำแหละ ตอนน้ำท่วมนั่นแหละ โอ้โหก็ตายหมด
เอาอย่างนี้ตะอะ เบะรีบ
เข้ามารอบสุดท้าย
มาหูก็ตายหมด
มารอบสุดท้ายนี่ เฮ็ดปลาใบ
จัดไป ต้นมะฮุ่งก็ตายแล้วเนาะถึกน้ำ
เออน้ำท่วม มันสุกมันก็ปรูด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  บ่แน่ยุ่งกว่าจะเป่า เลขไว้ได้ถอยกำนะเนาะ
อืม
เงินเขามีทั้งหมดเอาเงินไม้คือเฮานี่นะ
มีแหละ
มีเนาะ
มีแบบไม้แบบนั้นเด้ ไม้แบบนั้น
เออแบบเงินไม้ เงินเขาก็ผู้ลังใหญ่ก็ใหญ่ผู้ลังน้อยก็มีทั้งหมดอะ มีคือเฮาทั้งหมดเนาะเออ
แบบ
ย่านว่าบ้านเขา มีเจ เงินสองชั้นสามชั้น
บ่มันก็เป็นหมู่บ้าน
มันเป็นหมู่บ้านเนาะ
หมู่บ้านนั้น
เขาก็บ้านนอกคือเฮานี่ก็มีเนาะ
คือเดียวต่างแต่ว่าบ้านเขาเลยแหละ ซอยเข้าบ้านแต่ละซอกแต่ละแซกละปูคอนกรีตหมด
เออ
แม้กระทั่งซอยแบบนี้นี่
เออ
ปูคอนกรีตหมด
โอ้เนาะ
บ่ได้มีทางขี้ฝุ่นคือเฮา
อืม คือว่าทางไกลๆฮะมีทั้งมวลบ้านคือเที่ยวคือบ้านเตนบ้านนาดูนะคำไปฮอดคำชะโนดนะมีทั้งมวลบ่
บ่เขตนั้นออกไปแล้วทางบ้านใหญ่
บ้านใหญ่เนาะ ญาติบ้านโตเดียวบ้านอันนี้ เป็นจุดเป็นจุดคือบ้าน นั่นน่ะมีเนาะ
เราคิดไปทางนั้นส่วนหลายมีแต่เรือนหลังใหญ่
ไปทางไหน
เขามันมีแต่ทางอย่างมันพัฒนาหมดได้แถวนั้น
พัฒนาเนาะ
มันคือเดียวกับเฮาเข้าแต่แขกหั้นแหละ
เออนั่น
เรือนเขาแบบนั้นแหละ
มันก็แบบนั้นเนาะ
คือกำลังแล้ว
ใช่น้ำตาลใช่
แบบนั้นบ่
อืม
เราไปอาบน้ำเพิ่มผัด
เฮาเราไปฮู้
อาบน้ำยาในน้ำมันเย็น
เฮ็ดเขาคือขายอยู่ตลาดนั่นเลยนะเขาเฮ็ดขายอยู่ตลาดนั่น
นั่งโลผมว่าโลเท่าไรเขาขายเขากำ
เขากำลูกเช้าพัน
โล20,000
เขากำบนเขาอันใส่ทีนั่นแหละ
เขากำมันนี่เลย
กำนี่เขาขาย
ถ้าเขาอันนั้นเขาตำขายเลย
ยำบุญเดือนเก้าแล้วเขาตำขายนะ
ไม่คุย แต่บ้านแต่เจ้าบ่
ที่บ้านเออที่บ้านแต่เฮากับผู้นี้เขาก็ตำขาย
ที่บ้านนี่ก็ขาย
บ่เขาขายอยู่พูดว่า ข้าวกำเขาใส่สีนั่นนะ
บอกเขาเอาสีเอาเนาะ นี่กำแท้เลยนี่
แบบคือกำแท้แบบเฮานี่แหล้ว
อืม
โลเท่าไรเขากำ
จ้ะอันนั้นจะบ่ฮู้แต่ว่าเม็ดน่ะจะงามกุ้ยช่วยอยู่เป็นสีดำ
โอ้ยปานเก็บเอานี่เนาะมีแต่เม็ดแนวนี้แนวนี้เลยเขา
อืม
คน
หากแต่ว่าสีดำดำแท้ดำว่ากำแท้กำว่าแล้ว
เขาเออดำงามเลยงามแท้ ดำเหลื่อมงามแท้เนาะ
ไปคือบ้านเฮา
อืม
เฮาตามมือมันก็ขาวมันก็จังแม่นทองแท้อัน
อืม
โล20,000 เราก็มากก็เอาข้าวขาวมีตัวไปใส่มันยังดำอยู่
ตัวนั้นเด้เด้
นี่ก็ ทำอีกแล้ว
อาบน้ำแล้วบัดนี้ สิตำตัวนี้ สำเร็จเรียบร้อยท่านผู้ชม เรียบร้อย แล้ว กล้วยช่วยอยู่บัด
เขาเห็นบ่เดี๋ยวนี้นะ ผู้เบิ่งเขาก็เห็นเลยเนาะ
เออ เฮาเอาลงพุ้นแหละ ตอนนี้แหละ เอาลงพุ้นเหมาะ ยังบ่ลง ไม่มีสัญญาณ
เก็บเวียนเนาะ เออ เก็บโฮมเวียนเนาะ
เก็บโฮมไว้ แล้วท่านผู้ชมเอ้ย หลังจากมาผัดข้าว ตำข้าวแล้วก็กลับไป ไปเมือเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดอันนั้นบัดนี้ การเฮ็ดข้าวหวาน ไป กลับบ้าน ไปเบิ่งตอนเฮ็ดข้าวหวาน คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวยู้หน่อยเด้อ